มาแล้วครับผมมาพบกับปั่นไปดิสล็อตกันอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น bet ที่หนึ่งร้อยบาทกันนะครับผมไปครับไปกันยาวๆนะจ๊ะ ไปโลดก็มาดิฮะ นี่ไงต้องจัดสักดอกแล้วล่ะครับอือหือเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะครับผมใครอยากเล่นตามนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ นี่นะฮะมาอีกยี่สิบบาท จัดไปโอ้โหไม่มานะเมื่อกี้ได้ค่าลูกอมอยู่นะครับผม มาครับไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆวันนี้ จัดไปดิครับยี่สิบบาทตามมาครับผม เล่น bet ที่หนึ่งร้อยนะไปดิก็มาดิครับมาอีกสี่สิบบาทนะจ๊ะ โอ้โห มาอีกครับเย็ดแค่มาอีกสิบบาท อือหือมึงอย่าดูดนะมึงอย่าดูดนะไอ้เหี้ย เอาอึ๊บเออมาอีกแปดสิบนะจ๊ะ คนดีคนงามมาอีกสิบบาทตามมาแล้วครับผม ไม่ไหลต่อนะจ๊ะ เออ จัดไปอีกร้อยหกสิบนะฮะโอ้โห มาอีกหนึ่งดอกนะฮะวายเข้าแล้วนะจ๊ะ มาอีกแล้วครับวายเต็มจอเข้ามานะฟุบก็ให้มานะฮะร้อยแปดสิบ ตามมาไหมอือตามมาอีกดอกนะครับผมปั๊บห้าร้อยสี่สิบโอ้โห มาเร็วนะฮะมาเร็ว จัดไปนะฮะกดกันยาวๆเลยจ้า ใครอยากเล่นนะฮะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับผมแถมเรามีกิจกรรมแจกฟรีโอ้โห free spin เข้าแล้วนะครับสิบ free spin นะฮะ ไปกันเลยครับไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแจกเครดิตกันนะครับผมใครอยากได้นะไม่มีเงินทุนนะครับผม มาคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับผมแจกจริงแน่นอนนะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปั่นไปดิสล็อตด้วยนะฮะ ผมมีช่องทางติดตามนะ YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับผม อย่าลืมเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะแจกทุกวันทุกเดือนทุกปีเลยนะครับผมทุกอาทิตย์นะฮะ แจกจริงแน่นอนไม่ติงนังนะจ๊ะลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับผมจัดไปอีกยี่สิบบาทร้อยยี่สิบนะครับคูณหกนะคูณห้าเออไปฮะคูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมแล้วนะฮะมาอีกสิบบาทคูณเจ็ดโอ้โห สุดยอดมาอีกไหมโอ้โหเหลือสปินสุดท้าย จัดไปอีกหนึ่งดอกคูณแปด สองพันหนึ่งโอ้โห มาอีกแล้วคูณร้อยแปดสิบนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะเรามาดูกันจบที่เท่าไหร่ มาแล้วครับ big win เข้าไปแล้ว สองพันสามนะฮะอ่ามาใหม่นะฮะเราจะมาเริ่มเล่นกันใหม่จบที่เท่าไหร่โอ้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ อือหือ เดี๋ยวมานะครับ เข้ามาได้เลยนะฮะ เข้ามาตามแฟนเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับผม เข้ามาทำกิจกรรมดีๆกับพวกเราได้เลยนะฮะ ปั่นไปดิสล็อตนะครับผม จะมาเรียกเสียงหัวเราะเสียงฮาให้ทุกคนฟังนะครับ ใครอยากเล่นตามนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะ และใครไม่มีกิจกรรม เอ้ย และใครไม่มีเครดิตนะฮะ ไม่มีตังค์เติมนะครับผม มารับเครดิตฟรีกับผมได้เลย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ แจกจริงแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่จกตาเดี๋ยวตาบอดนะฮะ จัดไปอีกหนึ่งดอก อื้อหือ มาแล้วครับ ร้อยสี่สิบ ตอนนี้เรา bet ที่ร้อยสี่สิบนะครับผม เดี๋ยวไปกันยาวๆนะจะ โอ้โห มาอีกแล้วฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยน วายไหม นี่ไง วายเข้าแล้วนะครับผม สวยงาม เต็มจอไปดี อื้อหือ นี่ฮะ วายต่อเข้าไปอีกนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ กำลังหมานนะฮะ โอ้โห สามร้อยสามสิบหกนะครับ แต่ข้างนอกนะเนี่ย โอ้ย จัดไปฮะ กันยาวๆเลย ใครอยากเล่นตามนะครับผม มาคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ของผมได้เลยนะครับ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และใครอยากได้กิจกรรมดีๆนะครับผม มาเลยครับ มาเลยเข้ามาเล่นกับเราได้จริงแน่นอนนะครับ บอกเลยของจริงนะครับผม แล้วฝากติดตามช่องปั่นไปดิสล็อตด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ เราจะมาเรียกเสียงเฮ แล้วก็จะมาแรปให้ฟังนะครับผมตอนไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนไลฟ์สดทุกหกโมงเย็นนะครับผม แล้วก็ปีใหม่ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ โควิดกันเยอะนะครับผม อย่าไปเที่ยวมากนะครับ อื้อหือ มาอีกสองร้อยสิบ จัดไปอีกหนึ่งดอกเก้าสิบหกบาท โอ้โห มาแล้วจ้า มากระจุยกระจายเลยนะครับผม จัดไปอีกหนึ่งดอก อื้อ อื้อ มาอีกเก้าสิบแปดบาท โอ้โห จัดไปดิ โอ้โห พอนะ ไปกันต่อยาวๆนะจ๊ะ ลุยๆเลย ใครอยากเล่นตามนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวกินน้ำสักครู่นะ โอ้โห นึกว่า scatter เข้าแล้วนะครับผม ไปกดกันรัวๆ ใครอยากได้เครดิตฟรีนะ ไม่มีทุนนะครับผม มาทำกิจกรรมใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้กันได้เลยนะฮะ เราแจกจริงแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องกลัวฮะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับผม กิจกรรมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะฮะ แค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ทั้ง Facebook และ เอ่อ YouTube นะครับผม โอ้โห ลิ้นพันกันไปแล้วนะฮะ <coughs> ไปครับ ไหลกันยาวๆเลย มาอีกฮะ ยี่สิบเอ็ดบาทนะ พอได้ค่าลูกอมอยู่นะ จัดไปฮะ จัดไปดิครับ ก็มาดิครับ ร้อยสิบสองบาทนะ ตามมา อื้อหือ ไม่ไหลต่อนะ ดูกันนะฮะว่า scatter จะเข้าอีกไหมนะครับผม อื้อหือ นึกว่าจะมานะครับ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไร ขอแตกนอกก็ยังดีนะ จัดกันไป อื้อหือ มานะ เต็มจอไปดิ โอ้โห ไม่ไหลนะครับผม ไม่เป็นไร ไปครับ กดกันเรื่อยๆยาวๆนะฮะ อื้อหือ ปั่นไปดิสล็อตนะครับผม จำชื่อช่องผมไว้ให้ดีนะ วายมาแล้วครับผม จะเต็มจอไหมจังหวะนี้ อือหือ มาแล้วฮะ ร้อยหกสิบแปดบาทนะ ตามมา สองร้อยสี่สิบห้า ไปกันต่อ ชุบ โอ้โห ยี่สิบแปดบาท ไอ้เหี้ย พอได้ค่าน้ำท่อมนะ ขอให้ค่าได้ค่าน้ำท่อมหน่อยเว้ย โหล <laughs> หยอกๆนะฮะ มาแล้วครับ พันสอง โอ้โห เต็มจอไหม อื้อหือ พันสี่นะครับผม สุดยอด เล่นกดกี่ทีแม่งก็แตกนะ เล่นกันเรื่อยๆ กินกันยาวๆนะครับทุกคน ได้ก็พอไม่ได้ก็พักนะ และใครอยากเล่นตามนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วใครอยากทำกิจกรรมนะ ไม่มีตังค์ทำทุนนะผม เข้ามาทำกิจกรรมกับผมได้เลยนะฮะ ปั่นไปดิสล็อต ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม เข้ามากดกันได้เลยนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะฮะ จัดไปครับผม อือหือ มาต่อไหม โอ้โห เต็มจอไปดิ อือหือ มาอีกไหม ตึ๊บ จัดไป ปึ๊บ โอ้โห หมื่นหนึ่ง โอ้โห สุดยอด เย็ดเค แม่งมาว่ะ โอ้โห big win เข้าไปแล้วนะครับ จบกันที่เท่าไหร่นะ มาดูกันนะผม ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊าย